อินฟิน อินฟิน The Infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ Infinity Kill
สวัสดีครับ ผมอินฟินลอเรนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเก่งแบบโปรภายใน สามร้อย วิครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Line Up Viper Map Breeze ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมลอเรนจากทีมอินฟินนะครับ ก็
My ultimate is ready.
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น Viper เล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ ก็อันนี้จะเป็น setup แรกนะครับ ก็คือ ถ้าโดยปกติอะเราเราจะมีควันให้ฝั่ง B ลูกหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยครับยืนชิดตรงนี้นะ แล้วก็เล็งตรงกลาง แล้วกระโดดปาเลยครับ ต้องกระโดดกระโดดแล้วปาเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแรงมันจะไม่ถึง พอ smoke ก็จะตกตรงนี้พอดี เนี่ยครับ อันนี้เอาไปไว้ให้เพื่อนฝั่ง site B เล่นครับ ก็ในตรงนี้เวลาเพื่อน ขอควันก็เรากดให้จาก
Poison orb emitting.
bomb A ได้ เพราะโดยปกติแล้วก็ก็คือไวเปอร์จะเล่น อยู่ bomb bomb A เป็นหลัก
Poison's off.
หรือว่าทีม call call อะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้โยกมา
Not recharged yet.
B บ้าง แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราจ่าย wall ผมจำไม่ได้ว่ายืนตรงไหนแป๊บนึงนะ ถ้าจ่าย wall ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็ม่านไปเลย อย่างงี้ แล้วก็ให้เพื่อนขอเอา
Toxins going up.
แล้วจะมีอีกแบบหนึ่งก็ที่ผมยืน ซี ที นะครับ ก็วิ่งมายืนตรงนี้
Toxin screen down.
ประมาณตรงนี้ครับ ก็นี่ มันจะปิดได้ปิด tunnel ด้วย
Here.
แต่ว่าก็ต้องบอกเพื่อนว่า
Here.
เอ้ยครับ B ตรงนี้ยืนได้นะ
Here.
ส่วนของฝั่ง bomb A ก็หลักๆจะมี smoke นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจ่ายม่านที่ B นะ
Here.
เราจะ smoke หรือว่าเราจะเล่นเป็นของ double ก็ได้ครับ เนี่ย smoke แล้วก็เราจะม่าน ม่านอย่างนี้ เอ้ยอ๋ออ๋อมันมันวงมันอยู่ตรงไหนนะผมลืม อ่า ตรงนี้ อ่ะ ม่านม่านมันก็จะตกประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็โดยประมาณนะ ผมก็จำไม่ได้เราก็จะเปิด สองอันปุ๊บ
Poison orb emitting.
ถ้าควันเราหมดเราอยากปิดควันปุ๊บ ถ้าเกิดมันเข้าเราก็เปิดม่าน
Poison's off.
ได้
Toxins going up.
ประมาณนี้เนาะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งเราไม่ smoke ตรง main ครับเราจะ
Here.
smoke ใน bomb ลึก ก็คือเราจะไม่ให้เขาเข้ามาวางได้
Poison orb emitting.
แล้วก็นี่เลย เล่นอย่างนี้ ก็คือ molly หลัง site เอ้ยในในควันไม่ให้เขาเดินมาถ้าเขาเดินมาเขาติดคูณสองเราก็อาจจะยิงได้ง่ายกว่านะครับ ก็ลองดู
Poison's off.
แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ม่าน A มันจะมีสองแบบ อ่ะถ้าสมมติเราเล่น B เราเล่น B แล้วเราจะม่าน A ช่วยเพื่อนเนี่ย มันก็จะเดินค่อนข้างไกลหน่อย เราก็ต้องเดินมาตรงนี้ ม่านให้เพื่อนอย่างนี้ แต่ว่าส่วนมากม่านนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับจะมีแค่ตอนที่ทีมเรามี
Here.
Harbor นะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ส่วนของฝั่งบุก ฝั่งบุก อ่า เดี๋ยวเริ่มจากควันกลางก่อนแล้วกัน เนี่ยครับควันกลางบ้านมันจะอยู่ตรงนี้เนาะบ้านอยู่ตรงนี้เออเดี๋ยวเราเอาภาพให้เห็นแล้วกัน
Here.
Thirty seconds left.
Isolate and exterminate.
นะครับ เฮ้ย เผลอกดผมเผลอกดม่านอะ
They're nothing but flies.
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันดูดูที่เงาตรงนี้ก็ยืนตรงนี้ได้เลยครับ
Here.
ถ้า smoke door ก็นี่แหละครับ เล็งแผ่นป้ายนี่
Here.
แล้วมันก็จะตกพอดี
Poison orb emitting.
ก็ แต่ว่าก็อาจจะเล็งให้ขวาไปอีกนิดนึงได้ครับ แต่ว่า ลูกนี้ก็ไม่แย่
Poison's off.
ส่วนควันตรงนี้นะครับ ที่จะเอาไว้เล่น
Here.
mid to A เราก็เล็งตรงนี้ได้เลย เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเอ่อเรียกว่าไงเดียต้นไม้เขียวๆตรงเนี้ย
Here.
ผมก็ไม่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ เนี่ยเราควัน แล้ววิ่งมาเปิด
Poison orb emitting.
เอามาน wall A เพื่อนปุ๊บเนี่ยก็ไปเล่น mid to A ได้ครับควันปิดหมด
Poison's off.
ส่วนควัน nade นะครับผมควัน nade เดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ครับ อาจจะใช้ตอนเริ่มราวหรือว่าตอนอะไรเงี้ยครับเรามาเดินเทียบตรงนี้ครับ แล้วเราเดินมา เราจะเห็นรอยแตกตรงนี้ อ่ะเห็นไหมรอยแตกที่มันเป็น gap ใหญ่ๆนะครับ เรามองลงมาที่ตรงนี้ครับ ให้มันตรงกับเส้นเส้นนี้นะ
Here.
นะครับ ให้มันตรง แล้วเราเล็งระหว่างกลางของบล็อกนี้ครับ กระโดดป่า กระโดดแล้วปาเลยนะครับ เนี่ยกระโดดแล้วปาเลย
Poison orb emitting.
เพราะงั้นแรงจะไม่ถึงแล้ว บางทีก็แรงเกินบางทีก็แรงถึงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อ่ะนะครับ
Here.
ประมาณนี้ แล้วก็
Poison's off.
ส่วนในเรื่องของ line up อ่ะเอา wall A wall B ก่อนแล้วกัน wall A wall B wall B ฝั่งบุกเนี่ยเราก็จะ wall อย่างนี้เป็น default อยู่แล้วใช่ไหมเราปิด half wall ปิดนี่นะครับ
Here.
แล้วก็มันจะมีอีกแบบนึงก็คือถ้าสมมติว่าไอ้เชี่ยฝั่งนั้นเนี่ย มันเล่นแบบเล่นใน site หรือว่าเราเป็นวิดีโออย่างเงี้ยเราจาก
Here.
wall wall แบบอย่างนี้ปิดครึ่ง site ไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ เดินเข้าไปด้วยกัน
Toxins going up.
แต่ว่าก็ต้องพัง trap นะแล้วแพท
Here.
trap นี้ trap
Toxin screen down.
trap แพทนี้ trap พังยากมากครับก็ระวังกันด้วย ช็อกดงช็อกดัดดีๆ ส่วนในเรื่องของ molly post plant นะครับ
Plant the spike.
ก็อันนี้สาย Viper น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือตรงนี้หลักๆเลยปึ๊บเล็งตรงกิ่งไม้ อ่ะ มันก็จะตกตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไปยืนนิ่งให้ดูว่าเล็งตรงไหนนะ
Here.
นี่เราเข้ามายืนตรงนี้ข้างๆตะแกรงแล้วก็เห็นปลายดอกไม้ไหมครับ ปลายดอกไม้ อ่า ตรงดอกไม้นี้นะ แล้วก็ยิงเลย ไม่ต้องกระโดด ยิงเลยครับ ยิงอย่างนี้ ยิงไปเลย นี่มันก็จะได้
Plant the spike.
หมดเลย ทั้ง แถบนะครับ
Plant the spike.
โดยปกติเราก็วางตรงนั้นอยู่แล้วเนาะ กับอีกที่หนึ่งก็คือจากที่บ้านเราเลยครับ ก็ยืนตรงนี้ เราจะใช้เส้นที่สามเล็งกับต้นไม้นั่นนี่นะครับ แล้วก็กระโดดยิง เส้นที่สามนี่ก็คือไอเนี่ยนะครับ ไอหลอด Viper ครับ อันที่สามนะครับ เราก็กระโดดยิงได้เลย ก็จะตกแถวๆหลัง bomb ตรงนี้
Plant the spike.
โอเค มีประมาณนี้ครับ Viper ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากหลักๆ molly ฝั่งกันก็ยิงโดยปกติได้อยู่แล้วครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับสำหรับรายการเก่งแบบโปรหวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผม ถ้ามันดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตาม อินฟิน Valorant ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ อี พี ต่อไปจะเป็นใครเราดูกันครับ บ๊ายบาย